สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์ของคุณมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้แอดจิตจาวสันน้ำพริกกากหมูหนูจิตจาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า วันที่16เด้อว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นบน6ว่าสันเนาะจ้าเพิ่นเด่นบน6มี60 61และ94ชุดวินเพิ่นก็มี14690เนาะจ้า3ตัวมี194 460และ940จากน้ำพริกกากหมูหนูจิตจาเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่านซื้อบ่ผิดก็น่าจะเป็นแนวทางของแอดชัยเนาะจ้า ร้อยบน2มาสั่นเด่น2รอง3เนาะจ้าอันนี้คือแนวทางหลักร้อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะอันนี้ข้างล่างเพิ่นบอกว่า27 37 28 38 29และ39เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าของ แอด เกษตรหน้ายาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง เลขข้างในฝากมาว่าสันจ้าเพิ่นว่าข้างในฝากมาเนาะค่ะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อว่าสันมักกะจวดว่าสันนะจ้าเพิ่นว่ามักจึงจวดขันบ่มักกะพานเด้อว่าสันจ้าเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่า482 321 421 582เน้นๆก็คือ82 21 84 32และ58อันนี้คือแนวทางของเกษตรนายะเลขข้างในฝากมาว่าสันจ้าเพิ่นว่าข้างในฝากมาเกษตรนายะมักจังจวดบ่มักกะพานว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของเอาสามอาจารย์มาโฮมกันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยเอาจับมาโฮมกันได้3โตบนตรงๆค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นได้มาแบบนี้เนาะจ้าเพิ่นว่า แนวทางของไทยลอตเตอรี่ของอาจารย์ชาวโรจน์และแนวทางของแอดเคอีเนาะจ้ะหลักร้อยของไทยลอตเตอรี่ หลักสิบของอาจารย์ชาวโรจน์หลักหน่วยเป็นของแอดเคอีเนาะค่ะ เอามาจับโฮมกันได้ 461 961 481 และ 981จ้ะพี่น้องจ้าก็ลองจวดจาดฟาดบึ้มลองเบิงเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าให้คนงบหน่อยเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างบหลายกะจวดได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ16 มิถุนาว่าซั่น32 35 38 62 65 และ 68 6 คู่จ้าพี่น้องคนงบให้คนงบหน่อยว่าซั่นน่าจะเป็นชื่อเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางหนุ่มภูธรว่าซั่นหนุ่มภูธรชุด3ตัวถึงเนาะจ้ะเนาะ หนุ่มภูธรหรือว่าคนเมืองนักรบเนาะค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า 205 307 357 709 637ว่าซั่น2ตัว05 30 37 35 57 07 09 63 และ 67 แนวทางมักส่วนโตว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าโพสต์เองซื้อเองนักเลงพอว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางคนเมืองนักรบเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าตัดออกมาจาก250 ชุดว่าสั่นเหลือ15 ชุด จวดจาดฟาดบึมแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเพิ่นก็ให้มาแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะอันนี้แนวทางของหนุ่มราชเทวีเนาะค่ะ2ตัวและ3ตัวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะอย่าไปซิกบ่ขยายเนาะจ้ะถ้าขยายก็จะแคปหน้าจอบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียวของหวยชุมแพวาสันงวดที่แล้วหวยชุมแพเด่นบนตัวเดียวเพิ่นให้มา1เนาะค่ะพี่หนึ่งหนึ่งมาหลักร้อยเนาะจ้าออก196งวดนี้ก็ให้1คือเก่าข้างเทิงจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางเลขวิ่งตัวเดียวหวยชุมแพข้างเทิงเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีซื้อเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าคู่โตดข้างเทิงว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้69ออก96เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นก็ให้มาคือเก่าเนาะจ้ะมี64 65 61 04 05และ01เลขสวยหนามองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดหมูป่าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแนวทาง คงที่เลขติดบนว่าซั่นเลขติดข้างเทิงเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเลขติดข้างเทิง289มาตัวมา9เนาะจ้าออก196ว่าซั่นงวดนี้289คือเก่าจ้าพี่น้องจ้าทีมงานแอดหมูป่าก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดสายลมเหนือเด่น10หน่วยข้างเทิงเนาะจ้าเนาะ1 4 5 7 8มาตัวถึง2ตัวนะคะเนาะอันนี้คือข้างเทิงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าแต้มล่างงวดที่แล้วเขา2เนาะค่ะออก02งวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า01238มาข้างล่างว่าสั่นเนาะจ้าเนาะจากแนวทางแต้มล่างว่าสั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์ธเนศเด่นบน3 4 2ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า432ก็คือเด่นเทิงเนาะจ้าข้างล่าง3 4 5ว่าสั่นมาเบิ่งแถว3ตัวเทิงเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นมี840 632 424ว่าสั่นจ้ะอันนี้แถวล่างเพิ่น03 14 25ลองจับเบิ่งจากแถวบนกับแถวล่างเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของอาจารย์ธเนศเนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง เบิ่งซอยกันเนี่ยพี่น้องเพิ่นบอกว่าแอดเหมียวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแอดแมวเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นว่าแอดแมวเพิ่นบอกว่า ชุดล่างเงินล้านกับล่างชุดล่างเงินหมื่นคล้ายๆกันกับแอดโชคเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นเขียนคล้ายๆกันเนาะจ้าชุดล่างเงินล้านก็มี47 467กับ967ชุดล่างเงินหมื่นก็38กับ36เนาะจ้าพี่น้องคุ้นๆบ่จ้าเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่บ่เนาะแอดแมวจากแอดโชคเป็นแอดแมวบ่เนาะจ้าพี่น้องก็ ซอยกันพิจารณาเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางปู่ย่าให้มาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกว่าปู่ย่าให้มาบ่รู้ท่านให้รางวัลที่1หรือบ่ว่าซั่น463035035เนาะค่ะเนาะผู้ใดได้กะขอให้รวยๆเฮงๆเด้อว่าซั่นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง เพิ่นเอาสองอาจารย์มาจับโฮมกดมาจับโฮมกันเนาะจ้ะเป็นได้แนวทาง2ตัวคู่โต๊ดข้างเทิงเนาะค่ะเนาะนิติจัดไปว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า19 26 27 49และ59จวดจาดฟาดบึมเลยลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดกัปตันอันนี้คือ10ข้างเทิงอย่างเดียวนะคะหลัก10ข้างเทิงแอดกัปตันเพิ่นให้มาครบเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นให้มาบ่พร้อมกันเนาะค่ะพี่น้องก็ได้ต้องลงเทียละยิบเทียละย่อยแคปหน้าจอเนาะจ้ะคันผู้ใดก็เอาแนวจะเอาแนวทางของเพิ่นเนาะจ้ะ10บน7 6 5มาตัวว่าซั่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า10หน่วยข้างเทิงว่าซั่นงวดที่แล้วเข้า6กับ9เนาะจ้ะมาทั้ง10ทั้งหน่วยเนาะค่ะเนาะงวดนี้10หน่วยข้างเทิงว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่า0159ไม่มาหลัก10ก็หลักหน่วยข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของปูชัยเนาะจ้ะมาแน่บนล่างบ่0กับ1ว่าซั่นมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะปูชัยเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่มาครบหลักหน่วยหลักมาครบบนนะจ้ะหน่วย110หน่วยเนาะจ้ะหลักร้อยเพิ่นก็มี4 5 7หลัก10เพิ่นมี4กับ6หลักหน่วยก็มี4กับ6จวดจาดล่องเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า4646เนาะจ้ะก็4466ไปสั่นเนาะพี่น้องเนาะจวดจาดฟาดบึ้มล่องเบิ่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า 10 บนว่าซั่นจ้า 10 บนแล้วก็มาจับเป็น 2 ตัวบน บ่ต้องกลับตรงๆว่าซั่นจ้า อันนี้จะแนวทางของแอดฟ้าใหม่บ่นอจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นให้มาเนาะ 50 60 70 80 90 51 61 71 81 91 52 62 72 82 และ 92 นะจ๊ะเนาะ สองตัวเทิงบ่ต้องกลับว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเด่นล่างของรัชนกนะจ๊ะ งวดที่แล้ว 012 มาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่ามาตัวแต่มาสองตัวเนาะจ้ะ งวดนี้ 3 4 5 มาตัวใดตัวหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นเน้น 38 เนาะจ้ะเนาะ จากแนวทางของแอดรัชนกเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ให้เป็น 38 เนาะจ้ะ เพิ่นหาล็อตไว้ 38 เนาะ จากแนวทางเด่นล่างรัชนกมีโชคว่าซั่นจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอนุวัฒน์ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเด่นล่างว่าซั่น งวดที่แล้วเด่นล่างเพิ่นให้ 0 กับ 9 มา 0 เนาะจ้าพี่น้องจ้า ออก 02 งวดนี้ 5 กับ 9 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางของอาจารย์อนุวัฒน์เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเด่นบนแอดหมูป่าว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าแอดหมูป่าเด่นบนงวดที่แล้วเนาะจ้า 1 2 3 มา 1 เนาะค่ะพี่น้องจ้า เด่นบนล่างมา 1 กับ 2 1 มาบนล่างมา 2 เนาะจ้า งวดนี้ 6 5 6 7 มาได้ทั้งบนและล่างว่าซั่น จากแนวทางแอดหมูป่าเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางอาจารย์แปะกับอาจารย์พี่เอามาจับชนกันเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าชนกันอยู่ที่ 4 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง สองอาจารย์เลขเพิ่นเอามาชนกัน อันนี้คือแนวทางล่างเนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์พี่กับอาจารย์แปะมา เพิ่นบอกว่าสองอาจารย์ชนกันอยู่ที่ 4 ข้างล่างเนาะจ้า 4 ตัวเดียวข้างล่าง เป็นหลักหน่วยพร้อมเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขลับเฉพาะวงในเนาะค่ะ เลขลับเฉพาะวงใน 16 มิถุนา 251 2531 กับ 35 ว่าซั่นจ้า มาบนก็ได้ มาล่างก็ได้ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางเลขลับเฉพาะวงในว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางปักหลักร้อยว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าแอด สจ. การช่างว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ งวดที่แล้วหลักร้อยให้ 1 ว่าซั่นเนาะจ้า มา 196 งวดนี้ 3 กับ 4 ว่าซั่น มาตัวใดตัวหนึ่ง หลักร้อย 4 มาแฮงมากเลยเนาะค่ะพี่น้อง หลักร้อยงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดสตางค์เนาะจ้า ขอปิดท้ายด้วยแนวทางดับหน่วยบนของแอดสตางค์เนาะจ้า งวดที่แล้วดับหน่วยข้างเทิงคือ 9 เนาะจ้าพี่น้องจ้า สังเกตเนาะ งวดก่อน 16 พฤษภา ดับหลักหน่วย บน 1 มา 12 เนาะจ้าพี่น้องจ้า จากหลักดับหลักหน่วยมาอยู่หลัก 10 เนาะจ้า 1 เพิ่นเนาะ งวดว่างหันดับหลักหน่วยบน 9 เนาะจ้าพี่น้อง สิอธิบายให้ฟังเนาะ 9 มาอยู่หลัก 10 แทนเพิ่นจ้าพี่น้องจ้า สังเกตดีๆ เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ดับหลักหน่วยข้างเทิงของแอดสตางค์คือดับ 8 8 จะอยู่ได้บ่จ้าพี่น้องจ้า หลัก 10 กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือยายไพรสีพิจารณาให้ฟังซื่อๆ เพราะว่าเห็นมาสองงวดแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ออก 12 กับ 96 เนาะจ้าเนาะ ดับหลักหน่วยเนาะ หลักหน่วยบ่มา 9 เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้หลักหน่วยสิบ่มา 8 ข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้องจ้า กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพรสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ยายไพรสีกะขอขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้ยายไพรสีตลอดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ กะขอให้เฮงๆ รวยๆ มีโชคมีลาภสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า